โอ้ล่างล่างล่างกูมาโอ
ไม่ใช่ ในการตีตีเพื่อนมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันตีกรอยู่มันจะตายเปล่าโอสวย ชัดดาว
ตายสองเอาเลยได้เลย
hack map หรอ hack map หรอ
ไม่ได้น้อง
hack map หรอ
วอตเยี่ยอะไรแอคแมปแอคแมป
hack map อ่ะน้อง กูจะโดนกัดแล้วอ่ามามาตัวไหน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 มัน hack ตัวไหนมัน
ใช้แม่งดิไอ้เหี้ยแฮกเหรอไอ้สัตว์
hack ขอเห็นหน้าหน่อยเอาแม่งจริงเลยละกันนะครับผม
เอาแม่ง
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งก่อนเลยน้องเออเอาแม่งเอาแม่ง แค่ก่อนไอ้สัตว์โดนไหม
Welcome to Arena of Valor.
เนทมึงก็สัตว์เสียสละไม่ได้หรอกู test ใจ
ไงคิวไงคิวไงคิวเองคิวเอง
ไม่กูลองใจกูลองใจ
มามาเด็กแค
กูแค่ลองใจ
รี่ก่อนแต่เด็กก็ได้
เออขอด้วย
คิวออกเองคิวออกเอง
ขอจริงนะ เออรู้แล้วแล้วไอ้ที่เป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เนี่ยมันไล่แต่มึงวะ
เฮ้ยอะไรของมันวะ
เลสกูเลสกูเลสกู
ไม่ไม่เวทหรอกไม่เวทหรอกตื่นเต้นนี่
ไม่เหลือหรือเปล่าไม่ไม่เอาทุกอย่างแล้ว
ไม่เห็นอะไรน่ะ
เฮ้ยมันฟิกเลยว่ะ
บอกเลยเล่นหายสัตว์โอ้ยโอ้ เยี่ยกันเน็ตดีอยู่โห
เอ้าแล้วกูไปแล้วเพื่อน
กิจมันอยู่ไหนกิจ
มันกำลังไปหาพี่มันกำลังไปหาพี่
กูกูล้อหลอกมันอยู่
เอ้ยมันเดินข้ามไปแล้วพี่มิก จริงจัง คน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  พี่แมวเหรอ
ไม่มี
มันตายนะพี่
ไม่รู้ว่ากินแรงขนาดนั้นอ่ะ
เออ ลาดแม่ง
โอเคก็รักกูด้วย
เอาเลนป่าดีกว่า
ไม่ตั้งใจอะ
ไม่ใช่ไม่ตั้งใจโอ้โหกูเล่นป่าไม่เป็นกิจเอ้ย
ฝึกไว้ดีพี่เป็น pro player ทั้งทีก็ต้องเล่นหลายตัวเปล่าวะ
เกษียณมานานแล้ว
พี่มิกพี่มิกงัดงัดงัดดิพี่
ไม่มี skill ไม่มี skill
งัดเนี่ยงัดตายแล้วเนี่ยงัดงัดงัดเดียวตายเลย
นี่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
งัดเดียว
นี่ยอนมันหลุดไอ้
งัดงัดตายเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
ไม่ทันแล้วพี่ไปไหนก็ไปเถอะ
เออสิ
อย่ากดดันกูอย่ากดดันกูมันไม่เล่นป่าเองวะไอ้พวกเมนป่าทั้งหลายเนี่ย
ใคร main ป่าพี่
เออใคร
แม่งเกษียณ
ฮะ
เป็นป่า
กันหมดแล้ว
พี่เน็ตก็ carry ผมก็
ไม่มีครับ
mage
เขาเกษียณเกษียณไม่ป่าหมดแล้วครับเพื่อน
เกษียณกันหมดแล้วไอ้พวกอดีตเมนป่าทั้งหลาย
เดี๋ยว เออเกษียณป่าหมดแล้วครับ
เอา
อะไรอะไรอ่ะ
เอาก่อนก่อนก่อน
ไอ้ท่าอะไรอ่ะสลัน
เดี๋ยวอันนี้ไป
เอาเยอะอารมณ์เอาเยอะไปหน่อย
ติดไปแล้วติดแล้วเฮ้ยเต็มหัวเต็มหัวไอไอเนเกอร์ไอเนเกอร์ไอเจไอเนเกอร์โดนหมดเลย
ไป
สวย
นี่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 อารมณ์อารมณ์อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ เดี๋ยวดีดกลับไปให้
เพิ่มความเร็ว
เอ้า
มารับการแล้วเฮ้ยเบิร์กูดิเบิร์กูดิเบิร์กูดิ
เนี่ยเฮ้ยฟอร์เดน เฮ้ยอันติโอ้โหอันติอันติอย่างนั้นเพื่อนไอตินั้นกูตายหาดีโอ้โห
แล้ว
เน็กเอาหน่อยเว้ย
โอ้ล่างล่างล่างกูมาโอ
ไม่ใช่ ในการตีตีเพื่อนมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันตีกรอยู่มันจะตายเปล่าสวย ชัดดาว
ตายสองเอาเลยได้เลย โดน solo queue มีไหว
อุ้ย
ไม่เล่นไม่จัก
ไหมเนี่ย
มีไอ้เหี้ย
เป็นอะไรเนี่ยพี่มิกง่วงเหรอ
เลือดน้อย
ให้ให้มาโชว์ไม่ได้ให้มาเล่นตลกนะเว้ย
เลือดน้อย เครื่องกูเล่นไม่เป็นเลย
ไอ้เหี้ยมาสอนเล่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีตัน
เล่นหน่อยเอาหน่อย
ผมก็เล่นไม่เป็นนะพี่ออฟอะแต่ผมสามศูนย์แล้วเนี่ย
โอไล่ไปโอไล่ไปกูตัน
มันไม่เหมือนกันในปากกู
เอ้
เนท
เพิ่งเดินเกม
เบิร์ด
ก็เหมือนกันนั่นแหละโห
เนทบังกูหน่อยเนทมันจะซูมโอ้
โอ้เราตายเลยเพื่อนเพื่อนต้องต้องใส่ว่ะต้องยอมแลกแล้วเพื่อน
โอ้มึงดูดูลีดเดอร์คอยไอ้มิกมึงดูลีดเดอร์
เพื่อน
เรื่องประมาณอ่ะโอ้
โอ้ลีดเดอร์ พากูไปตายไอ้สัตว์
ไม่ต่างกันใน ต่างกันนะ
ไอจีเอลเว้ย
กูเนี่ยเล่นแล้วตายคนเดียวนะมึงเล่นตายสามคน
อะไร เออ
จริงไอ้แม่ง ไอจี
สาม
แอล กูมั่วชิบหายเลยสัตว์
อะไรมึงโดนจับอ่ะ
เอ้ามึงพูดว่าอะไรโอไล่ไปเลยไล่ให้สุด แม่มึงจะฟังไหมเสียงอะ
ก็เหมือนช็อตไดอ่ะไดไดตายไม่ไปหนึ่ง
พี่เน็ตเล่นกับอะไรก็ได้นะพี่ผมไปปั๊มยอน
ได้เวลา
เน็ตเน็ตเน็ตอารามเอาเน็ตเน็ต
เหี้ยนี่มาอีกแล้ว
เน็ตเน็ตเน็ต
มาเลยให้กูตามมาเฮ้ยเอาอารมณ์ที่อะไรพอเลนนี่แหละ
ฟอเล่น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 
เน็ตเน็ตเอาพอเลยเน็ต
ตันแล้วตันตันพอเลนแล้วตันแล้ว
อ่ะตัวเหี้ยเนี่ย
ไอ้ยอน
doyser มันออกอะไรต่อวะ
เดี๋ยวกูจะช่วยไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮียผิดทางไอ้สัตว์
ช่วยแล้วเพื่อน
ระวังนะ
โซโล่คิว
ระวังนะเพื่อนมาเยอะ
พี่มิกพี่มิกออกอะไรต่อพี่มิกหลังสเปียร์ออกอะไรต่อเฮลกาเลยปะ
ไม่มี เอ่อเทียวกะอะไรวะ
โอเคกู
มัดมัด
ออกไอ้นี่
ตาย
ไอ้นี่ไอ้นี่คือ
เอ่อ มีอาร์มมีอาร์ม
ไม่ใช่
ไม่
ออกอะไร
มันไม่มีโอมนิอาร์มในตำรา doyser พี่มั่วแล้ว
ไม่ไอ้นี้
มึงก็บอกตำรามาสิกูได้ไม่เป็น
ตำรา doyser เราขาดเลนข้างเขาออกอะไร
อ๋ออ๋อเอ่อ
อุ้ย
โอดินโอดิน
ใช่เหรอแน่ใจนะ
เออเออ
อ๋อใช่ไหมเหรอ
เฮีย
เฮีย ยืนขวดไลฟ์ฟอร์เรนแม่งยืนเกิดเลนไอ้เน็ต
กูว่าเลย กูจะดิฟหลบซะหน่อย
อะไรอะไร
เฮ้ย
ก็ยังทัน
ยอม
ก็ยังทัน ที่เอเลนเอาจริงกันนะผักอะ
โอ้เฮ้ยมันอย่างกับ hack map เลยว่ะยอมตัวเนี้ยเนี่ยรู้ทุกทุกการเข้าแบบ
เอาไม่ลงเลยผมไม่มีตัดเลือด ออกออกอะไรต่อครับออกอะไรต่อครับ offlane พี่มิครับออกอะไร
ยอม hack map เบล เบลตันโดโน
เอาไอ้เหี้ยว่าว
ต่อครับ
ยอมเอง
เร็วเร็วไวจังวะ
ว่ายอม hack map แน่เลยว่ะ
เออ
กูโดนแล้วมา
ไอ้นี่ออกไออาร์ไออาร์
ไอโอมึงดูดิมันตีใส่กูป่ะ
ไกอา ฮะใช่เหรอวะพี่มันมันมันต้องมีเฮลก้าไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้เอ้ยโอ
เฮ้ยเออไอ้กูว่า
ไอ้เหี้ยยอม hack map ไอ้เหี้ย
ใช้เคียวก้าไม่ใช้
ใช้เถอะมันเจอยอนนะเจอฟอร์เรนด้วย
จริง ตายซ้ายอ่ะกูก็โดนมันยิงไปเน็ต
ออกสะท้อน
นี่มึง
ไกอาร์สะท้อน
ผมว่ามั่วแหละผมมั่วแหละสะท้อนมั่วแหละ
ไม่ไม่ ตั้งแต่กูวาร์ปตรงครั้งแรกเลยโอวาร์ปตรงเนี้ย
จริงจริงออกสะท้อน
อ่าอ่าเนี่ยตอนแรกกูว่าตรงเนี้ยแล้วกูตายกูโดนมันซูมตาย
มันอันติมาใส่กูเออตั้งแต่กูวาร์ปมาเออมันติมัน
นะมึงดูมึงดูนี่นี่มึงดูเนี่ยตัวอีกแค่มันโป
ไอ้ยอม hack map ไอ้สัส
โป โป
ฮะอะไรวะยอนแฮกแมปเหรอ
ดูดิยอมยอม hack map น้องใช่ยอม hack map เรียนสัตว์เลยแบบพี่อยู่ไหนแม่งรู้หมดเลยอะ
ใช่เหรอ เฮ
พี่ยืน้วาร์ปในพุ่มแม่งก็ติมาโดนเฮียจะฆ่ากูเฉย
เอ๊ะมึงดูดินี่มันออกซ้าย
เฮ้ยมัน
เฮีย hack map ไอ้ด่าวันนี้สัตว์เว้ย
ดูแล้วกูยืนอยู่อย่างเงี้ยเอากูยืนอย่างเงี้ย
มันมาแล้วโอ้มันรู้นี่งั้นน่ะ Hack map หรอ hack map หรอ
ได้น้อง
hack map หรอ
วอตเยี่ยอะไรแฮกแมปแฮกแมป
hack map อะน้อง กูจะโดนกัดแล้ว อุ้ยต้องวิ่งเข้าบ้าน
มันงงว่ะเออ
ไม่ได้วะ
นี่ยองแฮกแมปยองแฮกแมปร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงใช่เลย
อุ้ยอย่า
เฮ้ยว้าว
อุ้ย tulen มายิง tulen จะมายิงกู
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ tulen
tulen จะมายิงกู ช่วยด้วยครับ
โย มึง
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวมึงดู
ไม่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 มันตายอยู่โอ้มันตายอยู่นู่นใกล้ๆยังยังไม่วัดโอ้เจ้าของ
อ๋อมันตายเออเดี๋ยวเออกูไม่กลับกูไม่กลับกูยังไม่กลับกูยังไม่กลับ
เจ้าของเลยเจ้าของเลย ไปแอบไปแอบวัดพี่หนึ่งมา
เออเดี๋ยวกูยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะมึงดูกูยืนนี้เน้น
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหว
ช่วย
เน้นเน้น
แล้ว
ไปคิวช่วยไปคิวแล้ว
เน้นกูยืนตรงนี้
เดี๋ยวเพื่อน
เน็ตเน็ตกูตายจริงไอ้เน็ตไอ้เน็ตมึงดูไอ้เน็ต
อ่า มันแฮกแมปเหรอ
มันแฮก
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ
เออไม่กูจะลอง
ได้ไหม
test ดูไงว่ากูจะยืนตรงเนี้ย
เฮ้ยกูเดินมาแล้วมันถอยเลยเหรอ
ได้ใช่แฮกแมปน้อง
กูลอง test เฉยๆที่กูคนนี้กูอยากอยากรู้ไง
ไหนวะมึงตายตรงไหนวะ
ตายตัวไหนวะโอ
ตายตรงนี้เนี่ย
ยิง
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่เห็นคลิปด้วย
เออเออของจริง
เฮ้ย
เนี่ยใครลองเลือกใกล้ตายไปให้มันยิงอ่ะ
เออเดี๋ยวกูลองอีกเดี๋ยวกูลองอีกที
ไอ้เหี้ยเหรอ
ไม่ไอ้ดอกแรกกูตายไม่เท่าไหร่กูไม่ได้สงสัย
ไอ้กูกูสงสัยตั้งแต่กูฆ่ามันเสร็จแล้วกูไปแอบไป
รอบสองนั่นแหละ
พี่เมกได้เฮลก้าแล้วออกแล้วนะพี่ทอยเหรอหรือไกอา
แอบวะแล้วมัน โอ้กูเตะไปโอ้
จะออกคอนเกมก็ได้นะมันก็ฟิเลทูเป็นดาเมจไปเลย
ให้มันกัดผมให้มันกัดผม
โลขับ
ผมเลิกกันแล้ว
อะไรไม่ให้กัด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 เว้ยไม่ให้กัด
แม่งนี้โอ้แม่งนี้โอ้แม่งนี้
ไอ้มิงเอาดิมิงเอาดิ
มาเพื่อน
โอ้กูกดให้
แทงแม่งเลยละกันไม่ไหวแล้วครับใคร hack map ครับผม
นี่ยอนนี่ยอนนี่ยอน
เออยอนยอนนี่แหละน้องฆ่ามันยอน
ผมไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
มาแล้ว
ตาย
ภารกิจ
โอเคผมถอยพี่เมฆใน shutdown
มาที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว้ามันจะยิงกูวะเนี่ย
เดี๋ยวมันตามพี่เนททันเฮ้ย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 
เฮ้ยเนี่ยเราเฮ้ยเราวิ่งติดกู
เว้ย
เออเน็ตแม่งยิ้มเห็น
ไม่ต้องบังก็ได้พี่ไม่ต้องบังก็ได้
เฮ้ยมันยิงมันยิงพี่น้องมันยิงพี่ไม่
เน็ตเดี๋ยวมึงดูเน็ตเดี๋ยวมึงดูมึงดูเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยมึงดูมึงดูมึงดูเหลี่ยมนี้มึงดูเหลี่ยมนี้
มันมันมากูโอ เออ
ดูดิกูมองกูเดินหลบคีบแล้วเนี่ยกูเดินหลบคีบแล้วเนี่ย
เออ เออ ไอโอมันได้ตีกูไอโอไอ้เออไอ้จะตาย ไอ้แต่กูจะกลับบ้าน
กูเล่นยอ
เฮ้ยมันยิงกู
เออติไปโอไอ้อันติไปยังไม่โดนนะไอ้วิ่งวิ่งอยู่เดี๋ยวมันติหามึงอ่ะมึงดูอ่ะมึงดู
แฮกแบบอะไรจริงมันจะยิงกู
เดี๋ยวมาติไปใส่มึง
แฮกเก่งว่ะ
อ่ามามาตัวไหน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 มันแฮกตัวไหนมันแฮก
ตายแม่งนี่เหี้ยแฮกเหรอไอ้สัตว์
ขอเห็นหน้าหน่อยเอาแม่งจริงเลยละกันนะครับผม
เอาแม่ง
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งก่อนเลยน้องเออเอาแม่งเอาแม่ง แค่ก่อนไอ้สัตว์โดนไหม
เป็นฟอร์เรนป่ะวะเนี่ยอย่านะ
ไม่ต้องไปห้ามมันนะกูอยากรู้ความจริงไงเทสอีกสักสองที
ตีกลางไปตีกลางไปพี่มิกตีกลางพี่มิกตีกลางมิกตีกลางพี่มิกตีกลางออกมาแล้ว
อยากดูคลิป คลิป
สุดยอดพี่
ตาย มึงก็ไม่ได้
<laughs>
แทงก็ได้กิจเอ้ย
พี่รีบเข้าเกิน
ไม่แล้ว
ผมบอกให้ตีกลางไม่ได้ตีคนซะหน่อย
ต้องเข้ามันต้องเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ก็ฟังเสียงวิธีการไปไปกูนึกว่าต้องทำไง
เอ้าก็ผมบอกตีกลางเอาเมื่อกี้พี่เนทได้ยินว่าอะไรอ่ะพี่ผมบอกตีกลางหรือตีคนพี่เออเห็นไหมไม่ได้บอกตีกลาง
กูนึกว่าต้องทำแล้วไง ตีกลางเลยเร็วเร็ว
อันติ
ไอ้เนทมึงดูไอ้เนทมึงดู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 กูเนท
เยี่ยมอธิบายกูไม่เคยจบเลยอ่ะ
ไม่ไปไออันติแทงอยู่
แอนตีไปเลย
เอาแล้วมันจะมากัดผมแล้วไปแล้วครับผมยกล้อ
ที่เพื่อน เฮ้ยตานตานตานเพื่อนคิวอันติกลับมาเนี่ยอันติเลยเพื่อนอันติกลับมา เออแค่นั้นสวยเพื่อน
แค่เนี้ย
ก็ปั่นดีว่าชอบ
ใช่ใช่เพื่อนแค่นั้น
โอเคโอเค
เฮ้ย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 ย้อนอย่ามึงตายแล้วเพื่อนเฮ้ยย้อนยิงนั่น
โดนยิงแน่นอนโอ้ยรอดไป นี่ไม่แม่นเอง
อ่ะลองเดินกลับหน่อยลองลองโยกโยกอยู่
ไอ้ที่กูตายดอรามเอาสิงโตมาข่วนอ่ะ
แต่เราไม่มีกัด
จริงเหรอ
ก็กัดบิ๊กตายไปแล้วไงบิ๊กตายไปแล้ว
น่าขึ้นแล้วว่าเอาโกโก้
วัน
ขีบตัวหนึ่งเหรอ
อืมอืมอืม
อันติโดนทุกดอกเนี่ย
เหมือนมันอยากเล่นน่ะ มันอยากเล่นนะเว้ยข้างล่างอะระวังนะ
มึงกัดเอาไว้ ลอง
เฮ้ย
ให้มิกดันบนไปก่อนก็ได้ลองมันกลับไปตัวนึงอะแล้วค่อยไถ่แม่ง
มึงก็แม่นเกินเพื่อนกูอยู่ในพุ่มนะเฮ้ย
แต่ยิงเช็คออกไปก่อนนะ
อเลนบนบอกดิบอกดิอเลนบน
ไอ้เบิร์ดมันดื้อตัวเนี้ยตัวเล็ก
โอ้กูตันไปโอ้
เฮ้ยผมเข้าย้อนผมเข้าย้อน
ตันโดนแล้วรับ
อย่ากัดกู
โอ้โหกูหายไวยังวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ๋อเล่นหน่อยเนี่ย
เอาแล้ว
อันเล่นในกู
เนทวิ่งมาทางกูเนทเนทวิ่งมา
อเลนอเลนดูอเลนหน่อยดูอเลนหน่อย
ตันตันตันหน่อยโอ้ตันหน่อย
ยังไม่ไหวว่ะ
ในเลยในเลยในเลยยี่สิบวิ
มันโดน
มันแง้มมายังวะ
ยังนะยังไม่ได้แง้มหัวกู มันจะเล่นต่อยอยู่หรอปะ
บอลในดอกเดียวแตกเลยโอ้ แต่ยาก
มันไอเวลาไอแฮกแมนมันรู้ป่ะว่าเรามีสี่เลย
เฮ้ยเอานี้เอานี้เอานี้นี่ เดี๋ยวไปไล่หลังให้
ต่อตันต่อตันต่อ
ตัวหลังเลยตัวหลังเลยโอ้โหมันเกี่ยวหลังไปว่ะ
เฮ้ยยิงได้โอ้ยิงได้
ต่อได้นะกิจดูย้อนหน่อยดูย้อนหน่อยย้อนย้อนย้อน
จับได้จับได้จับได้
ตายแล้วตายแล้ว
วิ่งไปใหญ่
เฮ้ยโอ้สวย
ที่รามผมสวย
โอ้มา
ตาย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 เอ้ยเนทบังกูหน่อยเอ้ยเหี้ยเอ้ย
มีตัวเลนนะมีตัวเลนนะ
เอาก๊อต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 ต่อ
ให้ให้โอรับแพนเบิร์ดอ่ะมันหลบได้อยู่
นี่ว่ะ
ล่างผมมาล่างผมมา
มันเจ็บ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 มาก
ตายละ เฮ้ยเดี๋ยวผมรอเสียบตอนมาลงมา
ไอ้กูตัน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 
ยี่สิบวิอันติ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอัพจับไอ้ยักษ์
แล้วไงอ่ะจับแล้วไงจับแล้วไงจับแล้วมันทำไมจับแล้ว
ตันให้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 
เอาเหรอ
มันยังไงเรา
จอนไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยเอ้ยตันเอ้ยมีกูตามไปนี่นี่นี่เต็มหัวไหม
โดนโดนโดนย้อนพี่โดน สวยโอ
ได้เออเฮียแฮงแม่บอ
ผมเข้าไปเล่นแม่งเลย
โดดทำไมเฮีย
แฮงแม่บอ
ปวดหัวดีกว่าเฮีย
เฮ้ยกูไม่ตายทั้งเกมจะมาตายโง่แบบนี้ไม่ได้
เฮ้ยมันแท็กแบบจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดจริงไหมโค้ชจริงเว้ย
จริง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 อันนี้จริงมันยิงโดนกูแบบกูอยู่กูข้ามเสร็จกูว้าในพุ่มล่างอ่ะโอ้แม่งยิงกูมาโดนรอบสองไม่พอ รอบสามรอบสี่แบบรัวๆอะไรเงี้ยตายเพราะตีแม่งเนี่ย
Hỡi lũy cây làng, hãy chiến đấu cùng ta!
เล่นป่าไม่เป็นปวดหัวเลย
รู้ไหมเฮียหนึ่งรีพอร์ต